ผู้ที่กำลังฟังข้อความนี้ คุณทุกคนคือผู้ถือไม้ขีดไฟค่ะ สมมุติว่า พวกเราหลายคนกำลังอยู่ในห้องอันมืดมิด แล้วก็มีคนคนหนึ่งที่ตัวเขารู้ดีว่า เขามีไม้ขีดไฟก้านเล็กๆอยู่ก้านหนึ่ง และเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะทำให้ห้องนั้นเกิดแสงสว่างขึ้นได้ และกับการที่ต้องอยู่ในห้องที่มืดสนิทแบบนี้ การจุดไม้ขีดไฟขึ้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะมันจะทำให้เกิดแสงสว่างที่เพียงพอที่จะทำให้ทุกๆคนในห้องนั้นมองเห็นได้แบบสลัวสลัว และทันทีที่เขาได้ตัดสินใจจุดไฟขึ้นท่ามกลางห้องอันมืดมิดนั้น มันก็ได้ทำให้ส่วนอื่นๆของห้องนั้นสว่างไสวขึ้นไปด้วย ในวงเล็บ แต่ก็ยังคงสลัวอยู่มาก ซึ่งก็ทำให้คนอื่นๆสามารถมองเห็นซึ่งกันและกันได้ และพวกเขาก็มีความสุข กับการที่มีแสงสว่างที่ทำให้พวกเขาได้เห็นด้วย เพราะแสงที่ส่องสว่างขึ้นนั้น ถึงแม้จะสลัวสลัว แต่ก็ได้ทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นครอบครัวของเขาได้ ซึ่งทำให้ความหวาดกลัวของพวกเขาเริ่มจางหายไป กับการที่ได้รับรู้แล้วว่า อะไรอยู่ข้างๆตัวพวกเขา ซึ่งทำให้พวกเขาเกิดความเข้าใจและจิตสงบยิ่งขึ้น ความคลางแคลงใจที่ซุกซ่อนอยู่ก็ลดน้อยถอยลงไปด้วย ส่วนการที่พวกเขานั้นตัดสินใจจุดไฟขึ้น ก็เพื่อศึกษาความเป็นจิตวิญญาณของตัวเขาเอง เพื่อศึกษาคุณค่าของตัวเขาเอง เพื่อที่จะมองเห็นตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเพื่อที่จะได้เอื้อมมือออกไป จับมือกับตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเองได้ ในวงเล็บ Higher Self และที่สำคัญที่สุดคือ เพื่อที่จะได้ค้นพบว่า แท้ที่จริงแล้ว ตัวเขาเองเป็นใคร ขอบคุณข้อมูลจากเพจ ข้อความจากต่างมิติค่ะ